น้องพอชของเรานั่นเองนะฮะ เฮ้ยโอ้โห
ตกใจเลย
ขอบคุณมากพอชเชิญครับเชิญครับ อยากจะพูดถึงใครอะไรยังไงขอเชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้แฟนคลับแน่นเลยว้ายพวกเราอยู่นู่น ครับก็ขอบคุณพี่สาวนะครับ แล้วก็ขอบคุณหนังสือ Kazz Magazine มากนะครับ ที่ให้รางวัลดีๆแบบนี้นะครับ ดาราชายยอด นิยมนะครับผมยังไงก็ จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณครับผมขอบคุณครับ
พอชเชิญตรงกลางครับ ชอบโผล่มาตรงหลังนี้พี่ใจไม่ดีเลยนะฮะพี่ไม่ชอบให้ผู้ชายมาอยู่ข้างหลังพี่นะมันไม่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับเชิญครับนะฮะ ดาราชายยอดนิยมจริงนิยมจริงนะยอดนิยมจริงนะฮะ รักใคร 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 แล้วเขาอ่ะ ไม่รัก ขอบคุณมากที่ทุกคนพูดความจริง นะ
ค่ะ
ยินดีกับพอดด้วยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับเชิญเลยนะฮะ
ขอบคุณพอด้วยค่ะ ต้องเดินพรมแดงทุกคน
เดินผมได้ทุกคนครับ ตรงไปครับพอตรงไปนู่นครับ
ต้องไปค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า
นี่คือดาราชายยอดนิยมของเราพศรัณสิริลักษณ์นั่นเองค่ะ
ยังไม่หมดครับรางวัลต่อไป รางวัลอะไรครับ
รางวัลศิลปินหญิงยอดนิยมกันบ้างดีกว่าค่ะพี่แจ๊ค
รางวัลศิลปินยอดนิยมในปีนี้ของ Kazz Award 2013 ต้องบอกว่าแต่ละคนนั้น มียอดดาวน์โหลดถล่มทลายจริงๆในแต่ละซิงเกิลของเขาแต่จะมีใครกันบ้าง
มากมาก ค่ะ ชมกันเล
เชิญชมครับ
ย
ผู้เข้าชิงรางวัลศิลปินหญิงยอดนิยมได้แก่ พันช์วรดา เต้นเยอะกว่าลูกลาย
ผมก็ขอบคุณ
ไม่ได้เลย
กำลังจะง้างอันล่าสุดเลย
นะคะ
นะฮะ
เห็นรายชื่อเราปวดตับนะคะทุกคน
แต่ แน่นอนครับจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นครับผมที่จะได้รับไปรางวัลนี้สำหรับศิลปินหญิงยอดนิยม Kazz Award 2013
ได้แก่ ใครดี ใครดี
ให้นี่ รางวัลนี้ต้องยกให้เธอ ท่าน นิวจิ๋ว
ว้าว
No no no
พี่
เดี๋ยวน้องไปทำตรงนู้นเลยฮะ อยากจะมาสัมภาษณ์ไหมอยากจะมาตบผมเรื่องโนของเขาเอาไปเล่นได้ยังไง
พี่เลยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณ Kazz Award นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ศิลปินหญิง ยอดนิยมนะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้เช่นกันนะคะ ก็ นิวกับจิ๋วก็คงจะเป็นแฟนคลับของแมกกาซีนด้วยนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับงานด้วยค่ะ
เชิญตรงกลางครับนิวจิ๋วครับ
ถ่ายรูปค่ะ
เมื่อเช้านี้ผมสัมภาษณ์สิงโตนำโชคกับซิงเกิลใหม่ของเขา เขาบอกว่าซิงเกิลใหม่ของเขาเนี่ยแนวเพลงเขาคือแนว soul R&B แต่ถ้าพูดแบบไทยๆแนวเพลงของเขาคือแนวเพลงนิวจิ๋ว คุณสิงโตนำโชคพูดอย่างนี้จริงๆฮะคุณมีโอกาสคุณต้องคุยกับเขาเลย
ค่ะ
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับนิวจิ๋วครับ
จิ๋ว
เขาบัญญัติได้แบบตรงกลางครับตรงกลางนะฮะ ไม่เท่าไหร่ประคองกันแล้วแหละครับสองคน นะฮะ จริงๆผมตลกมากคือคุณสิงโตเป็นคนที่เขาเป็นคนที่แบบตลกตลกอยู่แล้วแต่เขาก็บัญญัตินะฮะเพลงใหม่ของเขานะฮะ
เป็นแนวนิวจิ๋ว
เป็น ถ้าแนวเรียกอินเตอร์เรียก Soul R&B
ไม่เรียกแบบไทยๆล่ะ
ถ้า เรียกแบบคนชาวบ้านรู้จักว่าจะเป็นยังไงคือเป็นแนวนิวจิ๋ว
นิว พี่โชว์นิดนึงได้ไหม
นี่
สงสารเราสองคน
ขอโทษนิวกับจิ๋วด้วย
ค่ะ
คือรู้ว่านิวจิ๋วเรียกแต่ว่าเราถ่ายทอดไม่ได้
ใช่ นะคะ
นะฮะ
และสำหรับรางวัลต่อไปนะคะเราข้ามมาที่ฝั่งเคป๊อปกันบ้างดีกว่า